โดยหลังจากที่ประชาชนชาวสวนฟักทองในพื้นที่ตำบลบ้านแพง อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม ประสบปัญหาจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ทำให้ผลผลิตฟักทองราคาตกต่ำ เหลือกิโลกรัมละ สอง บาท ซึ่งทำให้เกษตรกรผู้ปลูกฟักทองในพื้นที่เดือดร้อนอย่างหนัก จึงได้ประสานทางผู้นำท้องถิ่นส่วนราชการต่างๆ รวมถึงหน่วยทหาร คือกองพันฐานราบที่สาม กรมฐานราบที่สาม เพื่อเข้าช่วยเหลือกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกฟักทองที่ประสบปัญหาความเดือดร้อน ราคาผลผลิตตกต่ำ ล่าสุดเองทางด้านพันโทสรณณัฐ นวลมณีผู้บังคับกองพันฐานราบที่สาม กรมฐานราบที่สาม ได้ให้กำลังพลของหน่วยลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือทันที ภายใต้โครงการน้องทหารอิ่มท้อง พี่น้องเกษตรกรอิ่มใจ เข้าไปรับซื้อฟักทองจำนวน ห้าร้อย กิโลกรัม ในราคากิโลกรัมละ ห้า บาท เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและสร้างขวัญกำลังใจแก่เกษตรกร ชาวสวนฟักทองของกลุ่มเกษตรกรบ้านแพง